สุขแก่ตัวเราเอง นะพูดถึงเรื่องบุญนี้ในทางพระพุทธศาสนา โดย หลักคำสอนนั้นมีอยู่แค่สาม นะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธะ นะตัดกิเลส ออกจากจิตออกจากใจตัดอาสวะ นะ วันนี้เราได้มาพากันตัดกิเลสได้หนึ่งคืนสองคืนแล้วสองคืนหรือยัง สองคืนแล้วตัดได้เยอะแล้ว ตัดภาระทางบ้านตัดลูกตัดเมียไม่มีลูกไม่มีผัวแล้วนะ
กุญแจเปิดตู้ไอ้ตังค์ก็จะแลกอะครับ
ก็ถือว่าเป็นการจาคะอีกแบบหนึ่งคือสละเพื่อมาปฏิบัติธรรม ส่วนญาติโยมที่ไม่ได้มาถือปฏิบัติวันนี้ก็มาจาคะเหมือนกันบุญอย่างที่หนึ่งคือการให้ทานเตรียมข้าวอาหาร มาไกลจากวังน้อยก็คงจะไม่อดเลยนะ วันนี้คงไม่ได้อดได้ฉันข้าวญาติโยมแถวห้วยยางเนี่ย ไม่ได้มาฉันนานเหมือนกัน บุญอย่างที่หนึ่งคือทาน นะ เป็นบารมีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราบำเพ็ญเรียกว่าทำมากๆนะ จะทำให้ชีวิตเราไม่ลำบาก บุคคลใดไม่ เกิดมาก็เป็นคนไม่มีทรัพย์สินเงินทองสังเกตว่าเราเกิดมาไม่มีแสดงว่าไม่เคยทำไว้ เพราะฉะนั้นนี่ฟัง แล้ววันนี้ต้องเริ่มทำยิ่งคนไม่มียิ่งต้องทำ ทาน ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มี บุญอย่างที่หนึ่งบุญอย่างที่สองศีล ศีลแปลว่าปกติ ปกติจากการไม่เบียดเบียน เนี่ยเรามาถือปฏิบัติ เนี่ยเราไม่ได้ไปเบียดเบียนคือไม่ได้ไปหาไม่ได้พูดจาส่อเสียดพูดไม่นาน โทรศัพท์เข้ามาขออนุญาตนะโยมนะ แป๊บหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้งานหลายด้านเหลือเกินก็เอาทุกด้านเหมือนกัน
อานุภาพ ของ พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และอานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในสากลโลก คือเรียกว่าในพื้นที่ ของวัดกุดเวียนนี้ จงดลบันดาล ให้ท่านอำนวยอวยชัย ให้ทุกๆท่าน ประสบโชคดี มีชัย มี การ เจริญงอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนาด้วยลาภ ยศสุขสรรเสริญ ทุกประการที่ทำแล้วสิ่งทุกๆอย่างที่อาตมาอวยพร อวยชัยมานี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงทุกประการเทอญ